คนอวดผีคืนนี้พบกับเรื่องราววิญญาณคุณพ่อที่ถูกสะกดวิญญาณและเข้าสิงร่างลูกสาวของตัวเอง
ผมยืนยันให้หนึ่งเรื่องก่อน ท่านยังไม่ไปไหนจริง ท่านยังอาศัยอยู่ กับเรา
ล่าท้าผีเจ็ดสาวเห็นผีเจ็ดที่เฮี้ยนทั่วประเทศที่อพาร์ตเมนต์ร้างขอนแก่นกับดวงวิญญาณนายสงครามชายที่ผูกคอตายจนชาวบ้านแถวนี้ต่างร่ำลือว่าเฮี้ยนจริง
อะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ประตูที่ฉันได้ยินป่ะฮะ
ใช่ค่ะเขาทักทายเราอะค่ะ
นี่ไง
ปล่อย เราไม่อยากทำลายท่านเลยขอร้องเธอ นายสงคราม ยอมปล่อยนะเมื่อกี้ขยับไม่ได้ค่ะเขาจับขาไว้
และสาวเห็นผีคนที่3เบลนันทิตา
ก็คือเบลเห็นเป็นเงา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 อะไรลักษณะเงาอย่างหนึ่งนะคะพี่แล้วแบบเหมือนกับว่าเขาแบบแวบ
เบลเป็นไรลูก
เจนยานทิพย์บุกคุยกับวิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนที่พระนครศรีอยุธยาและไม่น่าเชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนเข้ามาสิงร่างของเธอ
เราอยากสร้าง เราอยากสร้าง